เอ้ย จักสิใส่อันใดเนี่ย ทั้งแว่นสายตา ทั้งแว่นกันแดด ยุงกับพ่อยุง หวัดดีค่ะ จะไปซักพรม มื้อนี้ซักพรมหนึ่งผืนพอ เพราะหยัง เดี๋ยวหน้าหนาวก็สิบ่มีเวลาซักแม่นบ่ หนาว ตอนนี้มันพอมีแดดมีหยังซี้นะ เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 นี่ เดือน 8 บางปีก็เริ่มฮ้อน ปลายเดือนก็ฮ้อนจั่งซี้นะ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจ้า แต่บางอย่างเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ด ไม่ออนซอนทำ สมอยบ่ได้ดอก แต่ผัวข้อยก็บ่ได้บอกให้ข้อยเฮ็ดเด้ เฮาอยู่ซื่อแบบว่า เฮ็ดอิหยังนี่มันเป็นประโยชน์นิดหน่อยก็เฮ็ดไปเนาะ มาใส่เขาเจ้าอยู่นะ สวัสดีค่ะ ข้อยมีสองแว่นตานะ เลือกเอาสิใส่อันใด ลางเทื่อมีสามอัน <laughs> สิใส่อันใด ยายตาอ้วน ยายยอตัวอ้วน ชื่อเฟซแต่ละคน ย้านแต่คนจำได้ติ บางคนจักใส่โปรไฟล์หยัง ยืมรูปหมู่มาใส่กับพวกนั้น เอารูปเจ้าของลงแหน่ เออ มื้อนี้เห็นเนาะ คอลเซ็นเตอร์ เห็นข่าวไหม คอลเซ็นเตอร์ บุรีรัมย์บ่ อยู่ไส พนักงานในโรงพยาบาล แผนกคอลเซ็นเตอร์ไปเอาเงิน ที่ว่าต้องเอาศพออกมาจากโรงพยาบาลน่ะ ต้องเสียน่ะ เป็นไปทั่ว คอลเซ็นเตอร์บ่แม่นต้มเนี่ย คนในที่ทำงานน่ะ คนของรัฐเฮ็ดเองแหม โอ้ คอลเซ็นเตอร์ พนักงานในโรงพยาบาล มีการบอกให้โอนเงินนู่นนี่นะ ระวังนะหมู่เจ้าเด้อ อิหยังก็ไว้ใจบ่ได้ดอก ถ้าข้อยโทรไปน่ะ รับข้อยแหน่ บ่เทื่อข้อยขอยืมเงิน <laughs> สวัสดีค่ะ ซิม ซิม สวัสดีค่ะ โอ้ย อ่านจั่งใดเนาะ ซิม SHSHRIMP สวัสดีค่ะ อรุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาไปซักพรมจ้ะ พูดแบบไหน พูดไม่มีรายได้ ก็คือข่อยเดี๋ยวบอกตอนนี้ พูดแบบไม่มีรายได้แหม เก่งปะ ปึกหรือโง่หรือฉลาดหลวง อุ้ย ตายแตก ไปซักอยู่บ้านก็ได้อยู่ แต่ว่า เปลืองน้ำแม่ค่าน้ำมันแพงเด้บ้านส่วนตัวน่ะไม่เหมือนอพาร์ตเมนต์นะ อุ้ย ร้อนอย่างแรงโตสิกู้มา ตอนนี้แว่นสายตาก็ใส่ไม่ได้นะ ต้องออกอุ้ยค่อยใส่หน้าใสอยู่นะ หน้าใสไร้สิวมีแต่ฝ้าประสัน จะพาไปซักพรมและท่าน้ำซักฟรีซักอยู่บ้านเฮาอยู่บ้านนี่ก็มีน้ำประปาอยู่จ้ะแต่ว่าลดค่าใช้จ่ายขี้น้ำมันไปก็บ่เปลืองซ้ำอันค่าน้ำมันใส่น้ำหลายนะซักพรมน่ะอุ้ยร้อนมากเลยจ้ะ ฝากแชร์ด้วยค่ะพูดไม่มีรายได้ไม่มีโฆษณาจ้ะไม่สังเกตเลยค่ะแล้วพูดทำไมเอาก็หาหมู่เว้าแล้วเนาะคนเฮาแหม โอ้ พูดไม่มีรายได้ก็พูดไปเถอะ หมอยคนดามน่ะละ โอ้ยห่อนเด้อ สมอยบ่ได้ดอกจ้าเพราะเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดเนาะ เพราะว่า ห่อนเด้อ31องศา ห่อนปานใดก็ไข่ก็มีหิมะอยู่ดอกบ่สู้หิมะเนี่ย สมอยก็ไผบ่ได้ดอกชีวิตเนี่ย วันนี้ ก็เพิ่งโทรไปในหมู่บ้านเนาะมีคนตายคนนั่น ว่าโทษจากชีวิตเท่านี้ล่ะ เกิดแก่เก็บตาย ไปซักพรมจ้าพูดเรื่องโง่พูดไม่มีรายได้ ไม่ไปบังคับเพชรดอกจมแบงสันล่ะ ไม่มีเอง หาในกอแกถึงมามองนี่บันไดเนี่ยรู้ตลอดเลยใส่ อันนี้หลายจนบ่หูต้นไม้บ่มีสีเขียวและสีอื่นแล้วเป็นสีอื่นละ บ่ไก่จะประมาณ3 กิโลล่ะ 3-4 กิโลคำนวณแล้วซักอยู่บ้านพอซักอยู่ทาน้ำมันลีดได้ไงมันแห้งน้ำมันก็เสด็จเร็วน่ะ ซักอยู่เงื่อนค่าไฟไอ้ค่าไฟน่ะเสียอยู่แล้วแล้วเพราะหยังมันใส่ไอ้เครื่องฉีดมันต้องต่อเสียบปลั๊กไฟเนาะค่าน้ำก็เสีย ขี่รถไปซักประหยัดกว่าซักอยู่บ้าน ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์นี่ค่าน้ำค่าไฟจะถูกถ้าบ้านส่วนตัวน่ะแพงเหมือนแหละ บ้านอยู่บริษัทเด้เดือนหนึ่งค่าน้ำค่าไฟ มากกว่า 10,000 นี่ เกินไปอยู่เด้ อยู่แค่สองคนนั่นสองตายายคือสิมาเสียค่าแพงขนาดหน้าฮ้อนแล้วเด้นี่ โอ้ย สวัสดีทุกท่านค่ะพูดแบบไหนพูดแบบโง่ๆพูดไม่มีรายได้ก็พูดแบบข่อยนี่เด้พูดให้คนด่าไง อยู่ไปเมื่อเจ้าเอ้ยชีวิตแต่ละมื้อเท่าที่เห็นนี่แหละ บ่ได้อ่านดอกเด้อ อันตรายขับรถ อันตรายจ้า อาทิตย์หน้าไปหาหมออีก วันอังคาร เอาไปกายภาพบำบัดวันอังคาร พฤหัสหาหมอ มีตารางหมอตลอดเลย ก็บ่ได้อยากใส่ตารางเขาดอก มันหังระบบเขาเป็นแบบนี้เนาะ ระบบเอิ้นว่าหยัง ประเมินผล อยู่ในการประเมินผล ประเมินผลยังไงเขาก็ไปเฮ็ดงานบ่ได้เนาะ ไปเฮ็ดงาน งานเขาบ่มา บอกบ่มาเรียบร้อย ออก ผลออกมาไม่เรียบร้อย มันเสียเด้ เสียบริษัทด้วย เสียพนักงานด้วย เฮ็ดงานอย่างอื่นได้บ่ว่าซั่น โอ้ย ความสามารถข่อยก็มีปัญญาทำความสะอาดแล้วเฮ็ดอย่างอื่นได้ คอมพิวเตอร์ก็บ่ได้เก่ง บ่ได้จบสายนี่มา ไปเลี้ยงคนแก่ได้ไหม อันนั้นละแฮงหนัก ไปยกคนแก่บัดนี้ ไปเลี้ยงคนแก่ได้ไหม สายงานค่อยสามารถไปเลี้ยงคนแก่ได้ ไปจบมาด้านนี้โดยตรง ทำความสะอาดและดูแลคนแก่ได้ สำออยบ่ได้ดอก